สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองฝ่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะวันนี้ผมอยู่ที่อ่าวัดบ้านกุดเรือคำนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี่นะมาไลฟ์สดเนาะมาทำคลิปที่วัดกุดเรือคำที่กำลังจะมีงานเกิดขึ้นงานใหญ่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะอ่าหลังจากที่ผมทำคลิปอ่าไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับเนาะอ่าติดต่อเข้ามาเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นที่มาอันถมดินนี่แหละครับเนาะรถละสามร้อยห้าสิบบาทที่วัดกุดละคำนะครับผมก็เป็นสะพานบุญอ่าอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าอ่ามีใครบ้างที่ร่วมด้วยช่วยกันที่วัดกุดละคำเนาะอ่าบริจาคมารถรถถมดินนี่แหละครับเนาะอ่ารถละสามร้อยห้าสิบบาทถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมมาชมไปดูบรรยากาศในการทำงานวันนี้ครับที่วัดบ้านกุดเรือคำครับ เอฟ ซี ครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมมาชมไปดูบรรยากาศกันครับ เอฟ ซี ไปกันเลยนะครับวันนี้ก็โอ้โห ได้มาแล้วอ่ะสิบเอ็ดรถวันนี้นะเพิ่งเทลงไปเนาะวันนี้จะถมอีกอ่ะยี่สิบรถนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับตัวอ่าทั่วโลกเนาะอ่าของพีเตอร์อ่าณัฐกมลพุทธซ้อนนะครับเนาะอ่าแล้วก็ของป้าเพชรสมรทีวีนะครับเนาะอ่าแล้วก็อ่าของช่องเสี่ยบอยหมูสดด้วยนะครับเนาะแล้วก็อ่าเมื่อเช้านี้ก็ได้รับโทรศัพท์จากอ่าคุณแม่อ่าเพชรสมรชัยพรโอ้ อีแม่โทรมาหาผมแล้วเมื่อเช้านี้โอ้ดีอกดีใจหลายเด้ออีแม่เด้ออีแม่หมอนเด้ออ่าคุณแม่อ่าแม่หมอนอ่าเพชรสมรอ่าแม่เพชรสมรเพราะว่าแม่เพชรสมรชัยพรเนาะอเมริกาเพิ่นก็ให้ผมมาอีกครับห้ารถเนาะอ่าเมื่อเช้านี้จากอเมริกาครับผมคุณแม่อ่าสำราญด้วยนะครับเนาะกับเบาสุขสวัสดิ์อ่าศรีวงศาด้วยนะครับเนาะเมื่อเช้านี้ก็บุรมอโมทนาบุญสาธุการน้ำขันเนาะอ่ารถดินเมื่อนี้มาถมอยู่บางนี้นะครับอ่าทั้งหมดยี่สิบรถแล้วอ่ายี่สิบรถแล้วแล้วก็เมื่อเช้านี้มาเพิ่มอีกห้ารถทั้งหมดจะเป็นยี่สิบห้ารถอ่ายี่สิบห้ารถที่วัดกุดเรือคำนี่ครับกันยังว่างอยู่เด้อน้องเด้อเอาเป็นยังไงก็มาร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาบุญน้ำกันครับอ่าวัดกุดเรือคำกำลังจะมีงานเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี้เนาะ อันที่เมื่อวานนี่ผมมาทายเมื่อวานนี่เนาะอ่ามันก็ยังหกอยู่ไม่ออกไม่คำเพิ่นพากันมาถางปลาถางหยังอยู่นี่ละอ่าเพิ่นก็เลยไปหาผมอยู่บ้านอืมเป็นยังไงมาบอกบุญมาเล่าบุญเพิ่นว่าอ่าไปเบิ่งดูอยู่วัดเพิ่นกำลังสิมีการมีงานมันคือจืดมันคือแจะมันคือหกแท้เพิ่นว่าอ่าเป็นยังไงกะเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญให้เด้อเพิ่นว่าผมก็อ่าบริจาครวมด้วยช่วยกันน้ำเพิ่นพร้อมเนาะอ่าก็จะมาถมเนี่ยครับถมดินถมดอนอยู่ในวัดนี่แหละครับเนาะอ่าทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์อ่าให้สวยงามเนาะอ่าเพื่อ ต้อนรับอ่าแขกบ้านแขกเมืองครับผมเพิ่นจะมาอ่า เฮ็ดบุญเฮ็ดโรงทานครับอ่าบอกนี้จะเป็นจุดอ่ากลางเต็นท์เนาะเพื่อจะทำโรงทานวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่วัดกุดคำเนาะอันนี้ผมก็อ่าเป็นสะพานบุญเนาะอ่าให้กับผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะครับเนาะอ่านี่ครับ หลังจากที่อ่า ชาวบ้านลงมาช่วยกันทำความสะอาดเนาะอ่า ตัดต้นหมกต้นไม้เก็บกวาดทำความสะอาดแล้วมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะอ่าแต่ก่อนก็เป็นเป็นดินอย่างนี้ครับเนี่ย มันจะเป็นดินคล้ายๆคือดินล้วนนี่ครับเนาะมันจะเป็นยุบยุบเวลาฝนตกแล้วมันจะเป็นตมครับเนี่ยมันจะเป็นตมทีนี้นะก็เลยอ่ะเอารถดินลูกรังนี่ครับนะมาโรยหน้ามาถมไปอย่างนี้แล้วแล้วมันก็จะหายไปเลยทีนี้มันจะเป็นดินลูกรังไว้ง่ายๆก็คือมันสิบ่จืดบ่แจะแบบนี้ครับอ่านี่ครับอ่าร่วมอนุโมทนาบุญสาธุการนะครับเด้อ บุญมาเล่าบุญครับมาเล่าบุญพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่าอยู่ที่วัดกุดคำครับอ่าเป็นยังไงเพิ่นจะร่วมอนุโมทนาบุญน้ำกะอาติดต่อเข้ามาได้เด้อนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานบุญให้อ่าติดต่อเข้ามายังช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะอ่านี่ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วก็ หลายๆท่านแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับเนาะเพิ่นก็มาร่วมด้วยช่วยกันผู้ละรถสองรถนะครับเนาะ จนจะเกือบจะแล้วเสร็จแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จมันก็ยังเหลืออีกนู่นครับยาวไปสุดนู่นครับเนาะอ่าวันนี้ก็ได้มาแล้วอ่ายี่สิบยี่สิบห้ารถเนาะอ่านี่ครับถมไปเรื่อยๆอันนี้ประมาณสิบสิบเอ็ดรถป่ะครับ ได้จักรถละครับนี่หรือจังได สิบแล้วนะครับเนาะอ่าได้สิบรถแล้วนะครับเนาะได้สิบรถแล้วเดี๋ยวนะครับถมไปเรื่อยๆนู่นท่านนายกก็มาแล้วทีนี้โทรหาเกียงกลางกันแล้ว <laughs> ผมประสานงานไปยังกับท่านนายกเนาะว่าจะมาถมดินอีกได้เมื่อวานนี้ได้แค่สองรถอ่าวันนี้ก็ถมไปเรื่อยๆครับผมอ่าขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับเนาะร่วมด้วยช่วยกันได้บุญได้กุศลนักกันครับอยู่ที่วัดกุดระคำที่กำลังจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นเนาะที่วัดกุดระคำร่วมอนุโมทนาบุญสาธุการน้ำกันให้ได้บุญหลายๆเด้อสาธุสาธุ อ่ะแม่เพชรสมรชัยพรเด้อ แม่แม่สำราญอ่า แล้วก็อ่าบ่าว ท้าวสุขสวัสดิ์ศรีวงศาเด้อครับเด้อนี่เด้อเดี๋ยวครับอ่าเพิ่นจะโทรมาหาผมเมื่อเช้าจากอเมริกาเนาะ
ได้ช่วงได้
อ่า เป็นยังไงให้หารถเด้อเพิ่นว่า
ที่ที่เพิ่มไฮเทคบอก
ครับผมครับผม
ผู้ได้หลายเออทำบุญได้กุศลละ
อ่าทำบุญได้กุศลครับผมเพิ่มมาอีกเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ได้สิบรถ
ได้บุญได้กุศล
วันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันอีกได้ยี่สิบห้ารถหมดแล้วครับ
เออ ร่วมใจบุญใจกุศลนะ
ครับผม
ก็ขอทั้งหนาทั้งนี้
อ่าถมไปเรื่อยๆเลยสิปั๊บไปผู้ไม่ทัดบางอาจนเกือบแล้วพอละ
เอาเอาบางๆเอาบางๆเนี่ย
เอาบางๆครับ
มันหนาเพิ่ม
มันหนาสั่งเพิ่นเลยแหละ เอาเกณฑ์ห้อยหนานะครับเพราะบ่บ่เป็นตม อ่า
อ่าขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านที่ใจบุญใจกุศลเด้อขอบคุณมาก
ครับผม ครับผมครับผม
ใจบุญใจกุศลเด้ออยู่อยู่ต่างแดน
ครับผม
อยู่ไกลกันมีมีสิทธิ์ทำบุญได้เหมือนเดิม
ครับผม
กับเราสายบุญอยู่แล้ว
อ่า งานงานที่จะถึงนี่ก็คือ
วันยี่แปด
ยี่สิบเจ็ดป่ะครับ
ยี่แปดเริ่มยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่แปด
เริ่มยี่สิบเจ็ด ลงลงทานใหญ่ในวันไหนครับ
ลงทานยี่แปดตอนเช้า
ยี่สิบแปดเผื่อ เอฟ ซี อยากมาทำโรงทานอยู่ตรงนี้เนาะ
ยี่แปดยี่แปด
ครับผม
มาแจ้งแจ้งก่อนเด้อ
อืม เอาแจ้งป่ะครับ
เอาแจ้งลงทานว่าจะเอาโต๊ะมาวางเนี่ย
โอ้ครับ
เดี๋ยวหาโต๊ะมาวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอ่าผู้ใหญ่ใจดีอยากทำโรงทานอยู่อ่าพีเตอร์คุณณัฐกมล
อ่ะแจ้งแจ้งทางเสี่ยบอยแล้วจะจะจัดโต๊ะให้จัดโต๊ะให้
จะทำโรงทานไอศครีม ครับผม
ไม่ต้องกางเต็นท์มันล่มตลอดเนี่ย
อืม
ล่มตลอดทั้งวัน
ก็ล่มตลอดเนาะอ่านี่ครับบุญใหญ่นะครับเนาะอยู่ที่วัดกุดคำตอนนี้เนาะ
ฮะ
อ่า
แล้วแล้วมันยังบ่แล้วเขาก็
ครับผมก็ มาถ่ายบรรยากาศอยู่ตรงนี้หลังจากที่อ่าเมื่อวานนี่มาไลฟ์สดมาทำคลิปเนาะอ่าผมก็รายงานไปยังผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มีไลน์มีอะไรด้วยก็ทักไปหาเนาะหาผู้ใหญ่ใจดีก็โอเคเนาะอ่านี่แหละครับก็เลย มาเอาเอาดินเนาะอ่ามาถมอยู่ตรงนี้นะที่วัดกุลคำอ่าบ้านกุลคำบ้านผมนี่แหละครับเนาะอ่ะวันนี้ก็มา มาบอกมาเล่าบุญเนาะครับเนาะมาบอกมากล่าวว่าอ่าที่เฮ็ดบองนี่บองนี่นะครับเนาะอ่าทายเพิ่นเบิงเนาะอ่ะนี่ครับวันนี้ก็ชาวบ้านก็ ลงมาดูร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะผมก็ประสานงานไปยังท่านนายกแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านด้วยเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้ก็ลงมาดูนะครับเนาะอันนี้ก็ โอ้โห ข้อขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกเด้อนี่ครับเนาะอ่ะมาเล่าบุญนะครับเด้ออ่ะยังไงก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นร่วมด้วยช่วยกันเข้ามาแล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะนี่ครับขอบคุณครับ ดูนะใกล้สิแล้วล่ะครับแต่ก็ยังไม่แล้วแต่มันก็จะได้เหลือได้แค่นี้แหละแต่มันก็ยังเหลืออยู่ครับนี่อ่ะเดี๋ยวถมไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อติดต่อมาผมก็จะอ่ะ ทยอยอ่ะจ่ายเพื่อนเนาะอ่ะค่าถมที่ถมไปเรื่อยๆได้มาก็ถมไปเรื่อยถมไปเรื่อยๆก็จะสุดนู่นแหละครับเนาะแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะได้ถึงขนาดนี้แหละได้ได้ได้สุดแค่นี้ นี่ก็ถมไปเรื่อยๆเดี๋ยวรถดินกำลังทยอยเข้ามา อันนี้ อ่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งถมอ่าแล้วก็ เอฟ ซี เนาะที่เอามาถมนี่ก็ประมาณ ยี่สิบรถได้ละอืมยี่สิบรถนี่ครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะอ่าที่เพิ่นร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเข้ามาอ่าคนละรถสองรถสามรถเนาะเดี๋ยวก็จะเต็มไปเองอันนี้ก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้กะคุณแม่เพชรสมรชัยพรจากอเมริกาก็ติดต่ออ่ะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเข้ามาห้ารถเนาะอ่ะห้ารถรถละสามร้อยห้าสิบบาทเนาะอ่าแม่หมอนอ่าแม่สำราญเนาะครับเนาะบ่าว ท้าวสุขสวัสดิ์ศรีวงศาเนาะครับเนาะสาธุสาธุรวมอนุโมทนาอ่าถมถมทีถมดินเนาะอ่าอยู่ในวัดนี่แหละจากอเมริกา เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะอ่าก็ขอบคุณสาธุสาธุรวมบุญร่วมกันเนาะวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะจะมีโรงทานเนาะโรงทานเป็นร้อยโรงทานอยู่นี่แหละอืมอยู่ที่วัดกุลคำครับผมงานเฉลิมฉลองงานใหญ่ครับผมงานใหญ่ ครับผมแล้วก็จะมี จุดพลุจุดอะไรด้วยเฉลิมฉลองเนี่ยแหละครับเนาะอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผม เอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ